ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคริสตศักราชนะ สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับทักทายทุกคนนะครับเข้ามานะครับคุณแวมไพร์นะครับคำถามที่หนึ่ง หนึ่ง ยิปซีคือชีวิตนะชื่อเล่นชื่อแวมไพร์ตามด้วยวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรพร้อมกับคำถามที่คมๆชัดๆลึกๆนะครับ ส่วนเรื่องการตัดสินอะไรเนี่ยช่วยแนะนำด้วยได้ไหมครับว่าแฟนตัดสินคดีอะไรนะครับนะคุณแวมไพร์นะครับ เนาะอ่านะฮะอันนี้อนุโลมนะอันนี้ใกล้เคียงจะครบนะอันนี้จะครบนะ นะครับสวัสดีนะครับคุณกาฟิลนะครับสวัสดีครับคุณกาฟิลนะครับสวัสดีครับคุณทิวรานะครับสวัสดีครับนะสวัสดีน้องก้ารูปหล่อแห่งบุญวัฒนาสวัสดีเหมียว เหมียวเหมียวสวัสดีนะครับสวัสดีครับนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งคุณแบมพรายนะครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วกดแชร์ กดแชร์นะครับใครอยากเข้ากล้องพิมพ์ด้วยนะครับวันนี้ใครอยากเข้ากล้องนะครับ อยากเข้ากล้องก็พิมพ์มานะครับพิมพ์มานะครับอยากเข้ากล้องนะครับทักทายกันวันอาทิตย์นะครับอันนี้ครูพัฒน์แท้ๆนะครับทุกวันครูพัฒน์สยองวันนี้ครูพัฒน์แท้ๆนะครับขอหัวใจรัวๆรัวๆหน่อยนะครับนะครับขอหัวใจรัวๆนะครับ นะครับรักกันรักกันฝากแชร์นะรักกันฝากแชร์นะครับคือร้อนแท้ <laughs> นะวันนี้เราเปิดแอร์หน่อยนะครับสงสัยค่าไฟจะแพงนะครับนะ แอร์จริงมีประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับแต่ว่าก็ยังว่าแหละมันก็ นะครับ ค่าไฟลักไก่นะครับประมาณนั้นนะครับเรามาดูที่น้องแวมไพร์ก่อนดีกว่านะแวมไพร์นะครับอ่ะหัวจะรัวๆหน่อยครับแวมไพร์ยังอยู่ไหมครับสวัสดีอารยานะครับจะมีแอดมินชื่ออารยาเข้ามาทักทายด้วยนะครับนะครับนะครับแอดมินชื่ออารยาจะเข้ามาทักทายด้วย นะครับ อ่าอารยาใช้ตัวนี้เหรอ อันนี้ที่ไหนอันนี้ที่เพจหรือเปล่าอันนี้ที่เพจใช่ไหม มันใช้อมยิ้มไม่ได้ใช่ไหมอารยาประมาณนั้นนะใช้ชื่อเพจหนูแทนไม่ได้ใช่ไหมประมาณนั้นนะ นะครับ อารยาไม่ต้องปักหมุดหรอกแต่ว่าจะบอกให้คนรู้ว่า อารยาคือแอดมินนะครับอมยิ้มคือแอดมินนะครับ ยิปซีคือชีวิตคุณบีนะคุณบีอยู่ไหมครับคุณบีอยู่กดเลขหนึ่งนะครับคุณ อ่าคุณแมวเหมียวอยู่ไหมครับคุณแมวเหมียวต้องพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรพร้อมคำถามที่คมคมชัดๆลึกๆนะครับนะครับ น้องทิวรานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับนะครับกาฟิลสวัสดีครับอ่านะสวัสดีครับมาดูที่คำถามแรกก่อนดีกว่านะครับคำถามแรกนะครับ คำถามแรกแวมไพร์หญิงที่ไม่เคยหลับ สตาร์ทแล้วนะครับคำถามแรกนะครับสองนาทีห้าสิบหกวินาทีนะครับ B เกิดวันที่เจ็ดมกรานะครับเกิดวันพฤหัสพฤหัสที่เจ็ดมกรานะครับราศีธนูนะครับ นะครับ เจ็ดมกราเป็นราศีธนูนะครับไม่ใช่ราศีมังกรนะครับนะครับนะพรุ่งนี้แฟนขึ้นศาลผลจะออกมาอย่างไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคำถามที่หนึ่งก็หนึ่งแชร์คำถามที่สองก็สองแชร์คำถามที่สามก็สามแชร์นะครับนะคำถามที่หนึ่งก็หนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนนะครับ นะครับ ผลออกมาในเชิงที่ไม่ไม่ค่อยสวยงามไม่ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นตกเลขแปดดาบนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับแปดดาบก็อย่างที่พูดแหละครับว่าผมเพิ่งบอกว่าให้ใส่มาด้วยว่าคดีขึ้นศาลขึ้นอะไรนะครับไพ่ขึ้นแปดดาบผมก็ตีโจทย์ไม่ถูกเหมือนกันนะยังไงก็ขอให้ ให้ซอฟซอฟลงในเรื่องของคดีความเนาะแต่ว่าไพ่ขึ้นมานี่ก็บอกว่าไม่ค่อยสวยงามนะอาจจะไม่เป็นได้ดั่งใจนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นได้ดั่งใจนะครับ อ่านะครับในเรื่องของคดีความนะนะครับ อ่านะครับ นะครับ กาฟิลนิวายิปซีคือชีวิตคำถามที่หนึ่งอย่าลืมใส่เลขหนึ่งด้วยนะคำถามที่สองก็ใส่เลขสองนะครับคำถามที่สามก็ใส่เลขสามนะแต่ว่าคำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์นะเช่นคำถามที่หนึ่งนะครับหนึ่งกาฟิลนะครับยิปซีคือชีวิตนะครับสามีเกิดวันศุกร์ที่ห้านะครับธันวาคมราศีพฤศจิกนะครับราศีพฤศจิกนะครับ วันศุกร์นะนะครับ อายุยี่สิบสามปีป่วยบ่อยมากเป็นอะไรไหมครับนะครับไพ่ขึ้นเดสนะไพ่ขึ้นเดสคือเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ย่ำแย่นะครับหนึ่ง ผมแปลไว้สองอย่างนะเป็นความเชื่อนะอย่างแรกนะครับ คุณต้องไปให้หมอตรวจดีๆอันนี้แบบพูดแบบวิทยาศาสตร์พูดแบบหลักการปัจจุบัน หมอตรวจโรงพยาบาลนี้เขายังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจคุณต้องย้ายหาโรงพยาบาลใหม่ให้หมอตรวจสอบอันนี้ผมพูดแบบทางหลักทั่วไปหลักสากลนะครับสองหลักแห่งเวรกรรมไพ่ขึ้นเดทนะผมก็ไม่แน่ใจว่าชาติที่แล้วหรือ กรรมใดที่ติดตามมานะครับให้ไปรดน้ำมนต์นะครับเดือนละนะจริงๆแล้วจริงๆแล้วถ้าไปให้ขึ้นเดทเนี่ยผมอยากให้เดือนละสองวัดเลยนะหรือไปบ่อยๆก็ได้นะครับรดน้ำมนต์ไม่ซ้ำที่วัดวัดที่พระบวชพรรษานานๆเช่นพระบวชเกินเก็บเกินแปดพรรษาสายสมาธิก็ได้หรือสายธรรมดาก็ได้แต่ว่า รู้ว่าพระองค์นั้นปฏิบัติธรรมนะฮะนั่งสมาธิเนี่ยดวงค่อนข้างที่จะแย่มากๆนะครับไพ่ขึ้นเดสนะครับวิธีการแก้ไขผมบอกแล้วเนาะนะครับด้วยความห่วงใยนะฮะดูดูตามดวงนะครับไม่ได้มีอคติอะไรกับใครนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับจะมี อ่าอมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่ไม่แน่ใจนะครับว่าคืนนี้อมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่เพจของลูกสาวจะไลฟ์สดไหมนะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมช่อง YouTube Channel นะฮะดูย้อนหลังได้นะฮะรบกวนคนที่เข้ามาวันนี้นะฮะอย่าลืมไปกดช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะธรรมนัสธรรมวรันกรหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับช่วยไปกดติดตามด้วยนะครับรักกันรักกันนะครับธรรมนัสธรรมวรันกรชื่อว่าเพจชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราชนะช่อง YouTube ก็ชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราชฝากช่องลูกสาวด้วยนะครับ I am อมยิ้มนะครับนะอมยิ้มขอโทษทีอมยิ้มทารอตไดอารี่นะครับ นะแชร์แล้วนะครับที่วราที่วราแก้ไขคำที่หมอภัทรบอกอย่างนะที่วรานะครับยิปซีคือชีวิตนะครับอย่าลืมใส่เลขหนึ่งด้วยนะคำถามที่หนึ่งใส่เลขหนึ่งคำถามที่สองใส่เลขสองนะครับหนึ่งยิปซีคือชีวิตนะครับทิวรานะครับชื่อเล่นชื่อเฟิร์สนะครับเกิดปีขานยี่สิบสี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้บอกครูภัทรนะครับศูนย์หนึ่งนี่หมอภัทรจะวิเคราะห์ว่าปีอะไรดีราศีมังกรใช่ไหมนะเดือนมกราหรือเปล่านะเพราะบางคนศูนย์หนึ่งในโหราศาสตร์ไทยหมายถึงว่าเป็นคนที่เกิดเดือนธันวาก็ได้นะนะฮะนั่นคือมันก็จะข้ามไปเป็นราศีพฤศจิกได้เลยนะครับนั่นคือที่บอกไว้อันนี้หมอภัทร ก็ไม่ใช่ราศีพฤศจิกนะอันนี้น่าจะเป็นอ่า อันนี้นะเป็นราศีมังกรแต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยจะเป็นราศีธนูนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ขายเสื้อผ้าออนไลน์ดีไหมคะจะลงทุนเสื้อผ้ามาขายนะครับ ลงทุนได้ค่อยๆเป็นค่อยไปตอนนี้ห้างเริ่มเปิดแล้วสถานทั่วประเทศไทยห้างเริ่มเปิดแล้วแต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นหกไม้เนี่ยเป็นลักษณะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำอย่าลงทุนอะไรเยอะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเหมียวเหมียวแก้ไขให้ครูภัทรด้วยนะครับเหมียวเหมียวเนาะเนาะเหมียวเหมียวนะครับนะนะครับพิมพ์นะครับหนึ่งนะยิปซีคือชีวิตนะชื่อเล่นชื่อเหมียวเหมียวนะครับเกิดวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนแล้วก็ตามด้วยห้า ห้ามกราราศีธนูนะครับราศีธนูปีกุลนะเหมียวเหมียวถามอะไรกับครูภัทรผมไม่เห็นคำถามของเหมียวเหมียวเลยนะครับเหมียวเหมียวถามอะไรกับครูภัทรครับนะนะครับไม่เห็นคำถามอ่ะเหมียวเหมียวใส่แว่นตาซะสวยกุ้งกิ้งงุ้งงิ้งเลยไม่ถามแล้วครูภัทรจะตอบยังไงเอางี้แล้วกันนะครับเมียวเหมียวนะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะไพ่ขึ้นเก้าเหรียญช่วงนี้เมียวเหมียว up level ตัวเองให้สวยให้งามใส่เสื้อผ้าสะอาดสะอ้านไว้นะครับพยายามไหว้พระให้อ่าถวายสังฆทานมีโอกาสไปเอาอาหารสดไปถวายสังฆทานสดที่วัดที่วาด้วยนะจะได้มีโชคมีลาภเหมือนกับผู้หญิงเก้าเหรียญนะเนื่องจากเมียวเหมียวไม่ถามเนาะนะครับ คดีนี้นะครับไม่ค่อยเป็นผลดีนะครับคดีต้องขออภัยจริงๆนะแวมไพร์นะเนื่องจากว่าโครงสร้างของไพ่ขึ้นมาเป็นลักษณะที่ดาบเยอะนะครับ อย่างไรเราก็ไปรดน้ำมนต์เพื่อตัวเราเองแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้คดีนี้มันทุเลาลงนะเผื่อจะช่วยได้เบาบางนะแต่ว่าดูหลักของไพ่แล้วไพ่ยังขึ้นเก้าดาบที่เป็นอะไรร้ายแรงนะครับต้องขออภัยนะกดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับ นะครับนะครับเลขที่บัญชีนะครับจะมีอารยาวิ่งวนอยู่ที่ปักหมุดไว้จะเป็นเลขที่บัญชีผมนะครับแต่ว่าจะมีลูกสาวบอกเลขที่บัญชีสำหรับท่านที่อยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าแอร์นะไม่เปิดแอร์ไม่ได้ไม่เปิดแอร์โทรศัพท์ผมร้อนจีนะแล้วมันจะระเบิดนะฮะอากาศร้อนนะเปิดแอร์ค่าไฟก็แพงไม่เปิดแอร์ก็เปิดไม่เปิดไม่ได้นะครับใช้โน้ตแปดในการที่บันทึกช่อง YouTube Channel รบกวนที่เข้ามาด้วยความจริงใจใครเข้ามาแล้วไปกดช่อง YouTube Channel ผมหมอภัทรยิปซีโคราชขอให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับสิ่งดีๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดอยากร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกเมื่อกี้มีคนเข้ามาทักหลังไมค์นะครับทักว่า หมอคระอ่าดูดวงค่าครูเท่าไหร่นะครับนี่นะครับชื่ออะไรอ่ะอ่าชื่ออะไรมะปางใช่ไหม ชื่อเดียวกันกับลูกสาว นะครับ ว่าว่า ผมก็ก๊อปปี้ไปแล้ว นะครับ มะปางถามว่าค่าครูผมเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับพื้นดวงใหญ่นะครบวงจรดูได้ทุกเรื่องราวไม่จำกัดเวลาในดูช่วงนั้นๆนะครับคุณจะดู non stop ก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คุณจะหาผู้ช่วยเพื่อนมาช่วยถามก็ได้ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแบบอันนะครับ unlimit เวลาในช่วงดูตรงนั้นนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพื้นดวงใหญ่ครบวงจรนะครับส่วนในเรื่องของไพ่พื้นดวงใหญ่รายปีการงานการเงินสุขภาพความรักนะครับการเดินทางเชิงบวกเชิงลบว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะนะนะนั่นคือห้าเก้าเก้านะห้าเก้าเก้านะครับ นะแล้วก็ ในเรื่องของความรักหรือเรื่องของการงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าท่านใดคิดว่าสำคัญผมก็แนะนำได้เลยนะครับว่าค่าดูดวงผมตรงนั้นนะครับค่าดูดวงผมตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะที่ค่าดูดวงคือ
ไม่เปิดไม่ได้นะครับ ใช้โน้ตแปด
สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับใครเห็นว่าเรื่องของความรักมันสำคัญแล้วกลืนไม่ได้คายไม่ออกไปไม่สุดทางนะครับจะทำยังไงดีความรักเสียเวลาเวลามันเยอะจะอยู่หรือจะไปฉันจะเลิกหรือว่าฉันจะคบต่ออันนี้คือสามเก้าเก้าหรือการงานโฟกัสเรื่องการงานในใหญ่สามเก้าเก้านะงบประมาณน้อยดูคำถามละสามสิบเก้าบาทงบประมาณพอพอมีอยากจะดูคำถามนั้นอ่าเรื่องนั้นแต่ว่ามีสัก สามถึงห้า ประเด็นก็คือเก้าสิบเก้าบาทนะหนึ่งคำถามแล้วขยายประเด็นมาอีก สามถึงห้า ประเด็นคำถามละเก้าสิบเก้าบาทนะครับเช็คดวงสุดถูกก็ อมยิ้มทาวน์ไดอารี่คำถามละยี่สิบสองบาทนะครับนะครับอ่ามาต่อทางนี้นะครับบีมลี่นะครับบีมลี่อยู่ไหมครับบีมลี่กดหัวใจมาบีมลี่กดหัวใจแล้วกดเลขแปดมาหาครูภัทรนะครับถ้ากดหัวใจแล้วก็กดเลขแปดมาหาครูภัทรคำถามที่สองถามได้ไหมได้ครับคำถามที่สองก็สองยิปซีคือชีวิตนะสองแชร์ก่อนนะสองยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะนะครับจะมีนะครับนะครับ จะมีทางอ่า ทางเพจผมเนี่ยจะมีแอดมินอมยิ้มทาร์ไดอารี่มามาบอกเลขที่บัญชีด้วยนะทางนิยมดวงคงจะเป็นในเรื่องของอารยานะมาบอกเลขที่บัญชีนะครับ อ่าบีมนะครับบีมอยู่ไหมครับบีมอยู่กดเลขแปดนะบีมอยู่กดเลขแปดเดี๋ยวรอบีมก่อนนะครับ นะครับ นะครับ แวมไพร์เป็นกำลังใจให้นะครับนะครับที่วราราศีมังกรนะครับราศีมังกรนะครับวันเสาร์ด้วยวันเสาร์ที่แข็งเปิ๊กนะกดแชร์ให้ครูภัทรนะวันเสาร์ที่แข็งเปิ๊กถ้าวันเสาร์กับวันอังคารเนี่ยมันมันเป็นวันดาวโจรนะครับหมอภัทรเนี่ยหมอชอบผู้หญิงที่ที่จริงถ้าวันเสาร์วันอังคารถามว่าวันไหนดุกว่ากันหมอภัทรคิดว่าวันอังคารดุกว่านะ วันเสาร์นี่มันยังพูดจากันได้นะครับนะนะแต่วันอังคารเนี่ยเป็นวันที่แข็งที่สุดรองลงมาคือวันเสาร์นะบางคนโอ้ยเสาร์ที่ hardcore กว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับจากประสบการณ์นะครับนะครับฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์นี่ต้องวางเป้าหมายให้ล็อกและให้ชัดเจนเลยนะครับไม่งั้นสเปะสปะนะครับคนเอ้ยของคนวันอังคารต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนนะหรือบางทีคุยและตอกย้ำไว้หลายครั้งแต่งานก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ คนวันเสาร์นี่อย่าไปบอกซ้ำเยอะนะแต่คนวันอังคารนี่ต้องบอกซ้ำเยอะๆนะครับเรื่องงานนะครับคนวันเสาร์เนี่ยไม่ต้องบอกซ้ำเยอะนะครับคนวันเสาร์นี่เข้าใจอะไรง่ายนะครับนะฮะคนวันอังคารต้องซ้ำเยอะนะแต่ว่าเรื่องการพุ่งเข้าชน หน้าที่สุดปังๆเนี่ยน่าจะคนวันอังคารนะแต่ต้องจี้นะนะนะอันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วจากประสบการณ์นะครับ อ่านะครับนะกดเลขแปดมาแล้วใช่ไหมบีมลี่ขอให้ใจรัวๆอยู่นะฮะน้องบีมลี่นะครับบีมลี่นะข้างหน้าพิมพ์เลขสองมาคำถามที่สองก็สองบีมลี่ตามด้วยยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะฮะศูนย์เก้าเดือนอะไรฮะศูนย์เก้าเดือนอะไรศูนย์เก้านี่เดือนอะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ศูนย์เก้าเดือนกันยาใช่ไหม นะ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกมองเห็นนะครับเดือนกันยาราศีกันใช่ไหม คนรักคนแรกที่ชีวิตใช้เลิกกันไปแล้วจะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันไหมอย่ารอคอยนะครับให้ขึ้นเดอะฟูลนะอย่ารอคอยยกเว้นแต่ว่าเขาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเพชรพลอยอัญมณีนะครับเปิดผับบาร์อะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าไม่ใช่จริงๆแล้วครูภัทรบอกว่าอย่าคาดหวังอย่ารอคอยหนูอายุยังแค่ตกปีสี่สามหนูอายุยังไม่เยอะนะอย่าไปรอคอยเอาความสวยของเราไปหาคนที่คุณภาพมากราบแทบเท้าหาผู้ชายที่มันรักเราจริงๆกราบแทบเท้าเราดีกว่าเนาะนะ หวังว่าเข้าใจนะครับ คุณวันนิพาอยู่ไหมครับ คุณวันนิพาอยู่กดเลขแปดมาให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับ คุณวันนิพาอยู่ไหมนะครับ แล้วก็คุณอะไรไม่บอกชื่อผมเลย น้องเมย์ใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะ น้องเมย์กับคุณวันนิพาอยู่ไหมนะครับ ถ้าอยู่ใส่เลขแปดมาด้วยนะครับเนาะเนาะครับ ถ้าอยู่ก็ใส่เลขแปดมาให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับครูพัฒน์มาด้วยนะครับ อ่านะครับ นะครับ อ่า แล้วก็ B อยู่ไหมครับ B อยู่ใส่เลขแปดมาด้วยนะคำถามที่หนึ่ง หนึ่งก็หนึ่งนะครับหนึ่งแชร์แล้วนะสามารถแชร์หนึ่งแชร์แล้วแชร์แล้วก็ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเล่นที่ว่าชื่อ B เอ่อชื่อ B มานะชื่อเล่นนะครับนะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่าใครอยู่นะครับอ่าคุณวรรณิพาอยู่นะ คุณวรรณิพานะครับ คุณวรรณิพาอยู่ คุณวรรณิพาอย่าลืมแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะลูกดวงเก่าแก่นะครับนะครับวันนิพาชื่ออะไรครับยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อหมีนะครับ เมื่อวานเมื่อวานก่อนน้องหมีนะครับ ร่วมบริจาคค่าอาหารน้องหมามาห้าร้อยบาท น้องหมีชื่อหมีเลยวะอ่าน้องหมีอายุไม่เยอะนะเด็กคนนี้แต่ว่าดวงเขาถูกโฉลกกับการพนันว่ะนะหมอพัฒน์ไม่ได้เชียร์ให้ใครเล่นการพนันนะแต่เล่าสู่กันฟังว่าดวงน้องเขาถูกโฉลกกับการพนัน ดวงเขาก็ทำบุญบ่อยนะเด็กอายุน้อยๆเพิ่งเคยเจอเด็กคนแรกที่อายุ อายุไม่ถึงยี่สิบปีแล้วแล้วแล้วทำบุญบ่อยมาก เพิ่ <laughs> งเคยเจอ อันนี้เคยเจอนะไม่ได้เปรียบเทียบกันนะแต่อันนี้เล่าสู่กันฟังว่าตามหลักเด็กที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยทำบุญครั้งละสามร้อย ห้าร้อยเนี่ยเห็นมีน้องหมีเนี่ยน้องลูกหมีนี่แหละนะครับแต่ไม่ได้ว่าคนอื่นนะแต่หมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่ดูดวงมาเพิ่งเคยเห็นเด็กคนแรกที่ทำบุญเยอะมากนะครับประมาณนั้นนะครับหมีนะครับอ่าปีจอราศีพฤษภจะได้งานอิ่ม อัมพรไหมอิ่มอัมพรงานเกี่ยวกับอะไรเหรอครับอิ่มอัมพร <laughs> สวนอัมพรอันนี้อิ่มอัมพรเหรอนะครับยังไม่ชัวร์เลยนะครับยังไม่ชัวร์ไพ่ตำแหน่งแรกยังไม่ชัวร์นะครับแนะนำแนวทางให้เรานะครับนี่เห็นผมใส่เสื้อไหมให้แนะนำแนวทางให้เราไปขอพรจาก พ่อแม่พระอุมาเทวีพระแม่ลักษมีนะครับพระแม่มายาพระแม่ปาวารตีดูนะเผื่อมีสิทธิ์ลุ้นแต่ถ้าไม่มีขอผมว่าไม่น่าจะได้นะนั่นคือเกี่ยวกับงานอิ่มอัมพรอะไรนะครับลองไปขอดูนะนะครับอ่ะ B นะครับ B ใส่เลขแปดมาแล้วยังอ่ะอ่าต่อไปนะฮะน้องน้อง B ครับช่วยใส่เลขแปดมาให้ครูพัดด้วยนะครับน้อง B นะครับครูวานิพาครับลองแก้ไขแก้ไขนะครับเราไปขอพรจากเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงดูนะครับเผื่อจะมีอะไรดีๆเข้ามานะหรือแก้ไขบางสิ่งบางอย่างนะครับ น้องเมย์น้องเมย์นะครับน้องเมย์อยู่ไหมครับน้องมานีวันอย่าลืมใส่เลขแปดมาด้วยนะหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะครับใส่มีลักษณะใส่มาให้ชัดเจนแล้วกดแชร์ให้ครูพัฒน์คำถามที่สองก็สองแชร์สองยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะนะครับมาดูที่น้องอะไรก่อนดีนะครับน้องเมย์นะครับน้องเมย์น้องเมย์เสร็จแล้วจะไปตามไปที่น้อง อ่าปาพิชยานะตามนะขอน้องเมย์ก่อนดีกว่านะน้องเมย์นะครับขออนุญาตช่องลง YouTube Channel อีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับนะครับอย่าลืมไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งดูย้อนหลังในช่อง YouTube Channel นะผมรบกวนนะกราบแล้วครับกราบแล้วครับคุณลูกดวงนะครับไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชให้ด้วยนะครับแล้วคืนนี้ไม่แน่ใจว่าลูกสาวผมจะไลฟ์สดไหมอย่าลืมไปติดตามเพจอมยิ้มทาร์ดไดอารี่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับนะฮะ